สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม คุณยายแกนนี่ภาคที่1วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับตัวละครทั้งหมดในเกมคุณยายแกนนี่ภาคที่1กันว่ามีทั้งหมดกี่ตัว เริ่มจาก คุณยายแกนนี่ สำหรับคุณยายแกนนี่ตั้งแต่เริ่มเกมมาคุณยายก็จะจัดการไล่ล่าเราไปทุกที่เพราะแกคือเจ้าของบ้านหลังนี้ เราต้องเอาชีวิตรอดจากคุณยายแกนนี่ให้ได้ภายใน5วันเราจะต้องหาทางหนีจากคุณยายแกนนี่ ตัวละครที่2แม่ของเซเลดีน่า แม่ของเซเลดีน่าการที่เราจะได้พบเธอนั้นเราจะต้องเปิดสวิตช์ประตูหลังรูปภาพบนชั้น2แล้วเราก็จะได้เจอเธอสำหรับการที่จะช่วยเหลือเธอที่ถูกมัดเอาไว้เราจะต้องใช้คัมภีร์ของเซเลดีน่ามาปลดปล่อยเธอเธอที่ถูกตราตรึงโดยที่ใครก็ไม่รู้จับเธอมามัดเอาไว้จากนั้นเธอก็จะหล่นลงมาหลังจากที่เธอหล่นลงมาเราก็ต้องออกจากในห้องแต่พอเรากลับเข้ามาพบว่าคุณยายคืนชีพอีกครั้งคุณยายของเซเลดีน่าได้คืนชีพมาอีกครั้งแล้วก็บอกกับเราว่า
ฉันเอากุญแจมาให้แก แกคนที่ช่วยฉันปลดปล่อยจากคำสาปร้าย ฉันให้กุญแจกับแก
คุณยายก็จะให้กุญแจกับเรา ขอบคุณครับคุณยายคุณยายใจดี 3. สไปเดอร์มัม หลังจากที่เราได้กุญแจจากแม่เซเลดีน่าเราก็จะนำกุญแจ spider key มาไขประตูห้องลับที่อยู่ด้านหน้าทีวีแล้วเราก็จะลงไปหาสไปเดอร์มัมหรือแมงมุมหัวคุณยายนั่นเองคุณยายแมงมุมชอบเอาแตงโมมาซ่อนแล้วก็ชอบเอาสิ่งของมาซ่อนเราจะต้องมาขโมยของจากในถ้ำของคุณยายแมงมุมนั่นไงคุณยายแมงมุม คุณยายแมงมุมไปแล้วแต่ว่าถ้าหากคุณยายแมงมุมพบตัวเราแล้วก็เราต้องวิ่งให้สุดชีวิตและให้จำเอาไว้ว่าคุณยายแมงมุมไม่สามารถที่จะตายได้เพราะว่าคุณยายแมงมุมเป็นอมตะลูกกระสุนปืนหรือระเบิดไม่สามารถที่จะจัดการคุณยายได้ เราจะต้องหนีไปให้ทัน ไม่งั้นจะตายเป็นอาหารของคุณยาย 4. แมงมุมสไปเดอร์อสูรกายสัตว์ประหลาดแมงมุมสไปเดอร์สัตว์เลี้ยงใต้หลังคาของคุณยายคุณยายได้เก็บซ่อนความลับเอาไว้บนห้องใต้หลังคามันคือแมงมุมสไปเดอร์ที่วิ่งเร็วมากและจะวิ่งมากัดเราทันทีที่เรามาใกล้รังมันมันมีเขี้ยวอันแหลมคมและมีดวงตาทั้งหมด8ตามี8ขาแต่คุณไม่อยากตายคุณอย่าไปใกล้มันเด็ดขาด 5. นกกา นกกา นกกาถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของคุณยายคุณยายรับมาเลี้ยงตอนที่มันยังเป็นทารกคุณยายเป็นคนที่ชอบเลี้ยงนกมากคุณยายเลยจับเจ้านกนี้มาเลี้ยงเอาไว้จนมันโตคุณยายก็ได้จับเจ้านกกาเอาไว้ในกรงแต่คุณยายก็ได้มอบของขวัญบางอย่างเอาไว้ในกรงให้นกกาเป็นคนดูแลถ้าหากว่าเราอยากจะได้ของขวัญสิ่งนั้นเราก็จะต้องนำอาหารมาแลกไม่งั้นนกกาก็จะไม่ให้อาหารนกจะทำให้นกกาออกมาจากนั้นเจ้านกก็จะบินมากินอาหารจนหมดเราจะต้องให้อาหารนกจนกว่ามันจะอิ่มเสร็จแล้วเราก็จะเอาของที่อยู่ในกรงนกกาได้ เท็ดดี้หรือเซเลนดีนา วิญญาณร้ายที่ซ่อนอยู่ในตุ๊กตาหมี คือวิญญาณเท็ดดี้หลานของคุณยาย หลานของคุณยายที่ตายไปมาสิงอยู่ในวิญญาณตุ๊กตาหมีเท็ดดี้ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะช่วยวิญญาณร้ายปลดปล่อยเธอให้เป็นอิสระ แต่ว่าการที่จะปลดปล่อยเธอนั้น จะต้องผ่านคุณยาย ซึ่งใครจับตุ๊กตา คุณยายจะโมโหมาก และตาจะเป็นสีแดง และคุณยายก็จะโกรธมาก เพราะว่ามีคนมายุ่งกับตุ๊กตาของยาย ถ้าหากว่าเราหนีคุณยายพ้นแล้ว ให้รีบมาที่ชั้น 3 และเราจะเห็นเปลโยนตุ๊กตาหมีลงไปในเปล และผีเซเลนีน่าก็จะออกมา
ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ ฉันไม่มีอะไรจะให้เธอ มีแต่ขอบคุณเท่านั้น ขอบคุณมาก วิญญาณฉันเป็นอิสระแล้ว
7หนูผี ถ้าหากว่าเราต้องการพบหนูผี หนูผีซึ่งเป็นลูกน้องของคุณยาย มันจะอยู่ในโหมด nightmare เจ้าหนูผีนี่มันจะวิ่งไปมาและมันสามารถหายตัวได้ ถ้าหากว่าเราเจอเจ้าหนูผี ให้เรารีบวิ่งหนีเจ้าหนูผีทันที เพราะว่ามันจะกัดเรา แล้วมันก็จะไปฟ้องคุณยายว่าเราอยู่ตรงไหน เจ้าหนูผีมันคือศัตรูตัวฉกาจถ้าหากว่าเราเจอมัน เราต้องรีบหนีทันที ไม่งั้นมันจะไปตามคุณยายมาตีเรา